New MG VS HEV นะเพราะเขาบอกว่ามันเป็น performance car อัตราเร่งเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆ 3 2 1โอ้มาเร็วนะ มาเร็วนะ 90 100พระ มึงดูดิ กลายเป็นรถที่สนุกเลย ผมว่าขี่ขี่คลิกเลย อัตราเร่งนะ เนี่ยคุณดู handling ความเร็วประมาณ 60 กว่า คันนี้จะโดดเด่นมากเวลาความเร็วเขาลอยตัวแล้วเราเรื่องช่วงล่าง เนี่ยคุณดูดิ หักตรงนี้ไป ใส่ไป เฮ้ย เร่งดีอยู่นะ ZS ตัวเก่าเนี่ยนะครับ คุณจะรู้เลยว่าอัตราเร่งเนี่ยมันจะแบบมาไม่เร็วมาก VS เขาก็คือตัว ZS ที่เอาตัวขุมพลังไฮบริดเพิ่มเติมเข้ามา เป็นไงพี่เต้ย
นั่งตัดงาน
<laughs> ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้นะพิเศษมาก ๆ เลยนะฮะ ผมอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์และมีเราแค่คันเดียวด้วย เราอยู่กับ New MG VS HEV นะครับไฮบริดรุ่นแรกที่ MG เนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือมามากเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันเป็น performance car เขาบอกว่า0ถึง100เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยจี๊ดจ๊าดมาก ๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเราอยู่ใน station ของปทุมธานีสปีดเวย์นะครับเขาจัดมาให้แล้ว มีทั้ง0ถึง100อัดเต็ม ๆ เลย วิ่งตรงมานะครับ เข้าโค้งเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง เข้าโค้งที่ความเร็ว 80 อะไรต่างๆเนี่ยได้จัดเต็มแน่นอน เพราะว่ามีเราคันเดียวในสนามนะครับเราจัดเต็มให้แน่นอนเดี๋ยวเรามีเครื่องนะครับจับ0ถึง100ให้ดูด้วยนะครับอ่ะผมพูดถึงเรื่องสเปคก่อนนะเพราะเขาเพิ่งเปิดราคาไปเทียบกับวันที่มาถ่ายทำวันนี้นะฮะก็เขาเพิ่งเปิดราคาไปเมื่อวานนะครับสำหรับตัว New MG VS HEV นะครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นนะ ตัวเริ่มต้นตัว D ราคาค่าตัวอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยตัวท็อปเนาะ 919,000 บาทนะถ้าเกิดคุณอยากได้สีตัวถังที่มันเป็น two-tone ที่ผมเคยรีวิวไว้ย้อนกลับไปดูได้นะครับเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ที่ตัวถังก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังคาเป็นสีดำใช่ไหมเพิ่มอีก 10,000 บาท เพราะฉะนั้นตัวแพงสุดถ้าเอาสี two-tone ตัวท็อปด้วยนะฮะ929,000 บาท รุ่นนี้ถือว่าเป็น SUV Hybrid ที่หน้าตาเนี่ยโดดเด่นมาก หน้าตาเนี่ยจะเหมือนตัวโลวีโตโตโรนะฮะแต่ด้านข้างกับตัวด้านหลังเนี่ยคือตัว ZS เก่านะครับแต่ความน่าสนใจคือภายในที่เขาหรูหรามากขึ้น ก็เดี๋ยวก่อนไปลองขับกันเนี่ยผมจะพาทัวร์รอบคันอีกทีหนึ่งเพราะครั้งนี้เราได้สีแดงด้วย นะครับสีแดงเนี่ยพอมาออกแดดเนี่ยผมว่าสวยสวยไม่หยอกเลยนะครับในส่วนของขุมพลังคันนี้นะถือว่าเป็นไฮบริดรุ่นแรกของ MG เนาะความน่าสนใจคันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร ไม่มีโบนะแต่เขาจะมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยในการสร้างอัตราเร่งนะครับในการเสริมแรงอัตราเร่งนั่นเองนะพละกำลังรวมของคันนี้ได้ถึง 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตรเลย เกียร์ก็เป็น CVT เรียบร้อยนะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam ตามสไตล์นะครับแล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าคันนี้นะฮะไฟหน้า Daylight นะโปรเจคเตอร์ LED ต่างๆ ครบเลย แล้วก็ภายในเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับ Adaptive Cruise Control นะระบบต่างๆ จัดเต็มเช่นเดียวกัน เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะสำหรับคันนี้ด้านหน้าเนี่ยผมว่าสวย ด้านหน้าสวยมากนะครับ เส้นสายยกขึ้นมาโลโก้ MG แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ย นี่ Daytime Running Light ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวยังเป็นตัวหลอดปกติ ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบแต่มี Daylight มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ขอบตรงนี้จะบ่งบอกความเป็นรถไฮบริด และก็ด้านหน้าตรงนี้จะทึบ จะเป็นตัว gloss นะ gloss black มีเสริมเส้นด้วยสีฟ้าๆแล้วก็กระจังหน้าตรงเนี้ย air intake ตรงเนี้ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบ เขาเรียกเหมือนตัว diamond นะตรงเนี้ยจะเป็นลวดลายตรงเนี้ยเจาะจริงเป็น air intake ด้านหน้านะครับส่วน bumper ด้านหน้าตรงนี้จะยื่นออกมาตามสไตล์รถที่เป็นแบบรถ sport car เนาะแล้วก็จะเสริมดีไซน์ที่เป็นแบบสีฟ้าฟ้าฟ้าแบบนี้ แต่รุ่นที่อยู่ประเทศจีนนะครับโรวี่ตรงเนี้ยเขาจะมีตัวไฟตัดหมอก แต่เนี้ยไม่มีก็จะเป็นดีไซน์ปกติทั่วไป air intake ตรงนี้เจาะจริงด้วยนะครับช่องเจาะตรงนี้เจาะจริง และแอร์เนี่ยจะมาออกตรงนี้ ซึ่งลมนะครับที่วิ่งผ่านมาเนี่ยมาออกเนี่ยจะช่วยเรื่องการลดความร้อนนะครับของตัวล้อของตัวเบรกด้วย แล้วก็ในส่วนของช่วยเรื่องหลัก aerodynamic นะครับลิ้นด้านหน้าตรงนี้เป็นสีเงิน เสริมด้วยขอบสีฟ้านะครับแอร์ที่ด้านหน้ากล้องมองรอบคันซ่อนอย่างเนียนเลย คุณดูด้านหน้าตรงดิ เอาตรงรุ่นนี้ด้านหน้าสวย พูดกันตรงๆเลยรีวิวกันตรงๆด้านหน้าสวยนะผนวกกับสีแดงเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็โป่งด้านข้างตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้าน ตัวล้ออันนี้เป็นพลาสติกฝาปิดนะ ล้อเหมือนตัว ZS EV นะครับเป็นฝาปิดปกติและข้างในก็จะเป็นล้ออลลอยปกติทั่วไปนะครับเขาก็จะบอกว่าไอแผ่นเนี่ยมันช่วยเรื่องของหลัก aerodynamic ช่วยเรื่องการลด consumption แต่เนี่ยมันสามารถแกะได้เนี่ยมันคือพลาสติก นะครับยางที่ติดมาให้จากโรงงานในนี่โยโกฮาม่าเลยนะ โยโกฮาม่า Blue Earth นะฮะแล้วก็ภายในก็จะเป็นการเก็บงานปกติเนี่ยด้านหน้าตรงนี้สวย แต่พอคุณมาดูฝั่งตรงเนี้ย สมมุติดูแค่ position ตรงเนี้ยเหมือน ZS เลยเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับฝาครอบกระจกมองข้างนะครับพับออโต้มีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมองรอบคัน มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม ตรงนี้เป็นสีตัวรถนะล็อกรถปลดล็อกจากการกดตรงนี้นะครับส่วนการพกกุญแจเนี่ยนะคุณพกไว้ที่ตัวคุณเดินมาแล้วคุณมาบีบ ก็ล็อกก็ปลดล็อก กุญแจก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราคุ้นชินกันแล้วก็รุ่นนี้ 919 คุณได้ panoramic แบบนี้เลยนะมี rack มาให้แบบนี้ ด้านข้างตรงเนี้ย เนี่ยจะมีความเป็น ZS แหละนะจะแตกต่างแค่ด้านหน้า ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวา ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ แล้วก็สเปคล้อ คู่หน้าคู่หลังเนี่ยเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็น 21555 R17 นะแล้วก็นี่เสาอากาศ shark fin สีดำสปอยเลอร์ไฟเบรกกระจกหลังมีใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็นี่คือดูมุมเนี่ย นี่มันคือ ZS ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับเหมือนตัว ZS ที่ขายปัจจุบันตรงเนี้ยทุกอย่างยกเว้นโลโก้ VS HEV iSmart นะครับเนี่ย ZS เลยอะไรต่างๆครบแล้วก็เวลาจะเปิดทรังหลัง ดันโลโก้ไป เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับขออนุญาตเก็บของก่อนเดี๋ยวเราจะไปลอง0ถึง100ไปลองจัดเต็มกันดูซิว่าเป็นอย่างไร เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ZS ปกติทั่วไปนะเดี๋ยวเราไปลองดูซิว่าเครื่อง 1.5 ไม่มีโบกับมอเตอร์ของเขาที่มันเป็นคันแรกของแบรนด์ MG ที่เป็นไฮบริด นะฮะ 1.5 ไม่มีมอเตอร์ 177 แรงม้าแรงบิด 200 นิวตัน0ถึง100 เป็นไงเขาแอบบอกมาว่าแรงพอๆกับคลิกที่ผมเคยขับได้เนี่ยนะครับมันจะได้ประมาณ 8 นะที่ผมจำได้นะ 8.9 9.1 อะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูซิว่าคันนี้0ถึง100นะด้วยเครื่องจับของผมเป็นอย่างไรนี่ ปลดล็อก โป๊ะ เข้ารถมา จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างเลยผมว่าภายในสวยถ้ามองในมุมผมนะดูที่ตัว product นะผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน นี่เหยียบเบรกกดปุ่มตรงนี้ เนี่ยคุณดูจอ จะเป็น wide screen ยาวแบบนี้ 12.3 นิ้ว 12.3 นิ้ว และแต่จอเรื่องพื้นฐานเนี่ยก็คือ MG ปกติ ด้านบนเป็น soft นะ ตรงนี้เป็นพลาสติก จะมีขอบฟ้าๆนิดนึง ตรงนี้จะเป็น hard แต่ soft การเปิดปิดแบบ smooth นะ ช่องแอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไว้ผมชอบนะ เสียงเขานี่ เนี่ย มันก็จะเพิ่มเติมนะครับลูกเล่นเข้ามาแต่เหมือนเดิมคือมันยังมีอาการหน่วง ยังไม่ได้ลื่นไหลมาก ก็เป็นจอตามสไตล์ MG ด้านล่างตรงนี้เป็น wireless charge แต่เป็นแบบไวนะ การส่งกำลังไฟเนี่ยจะไม่ใช่ 1 นะครับเขาจะเป็น 2.1 หรือ 2.4 เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณดูนะ นี่วางที่ชาร์จ wireless charge ชาร์จแล้วก็ผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือเขาวางแล้วจะขับเร็วจะขับอะไรยังไง wireless charge ไม่หลุด เพราะคุณดูเห็นป่ะ เนี่ย มันเลื่อนยากนะครับ มันเลื่อนยากแบบนี้เลย ส่วน position ของการดีไซน์ใหม่ตรงนี้ นะครับเขาปรับใหม่หมดเลยเขาบอกว่าเวลาคุณมานั่งเนี่ย คุณจะลดการแบบเอามือเอื้อมอะไรมาเพราะตรงนี้มันยกขึ้น เกียร์เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เข้าเกียร์ เนี่ยดันอย่างเงี้ยเลย นะเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่กล้องมองรอบคัน KERS อะไรต่างๆ ระบบดึงที่วางแก้วที่เท้าแขน แล้วก็ความที่เขายกสูงขึ้นมาตรงนี้ด้านล่างก็จะ สามารถนะฮะวางของได้เพิ่มเติมเพราะมันเป็นเกียร์ไฟฟ้า ด้านล่างก็จะมี USB Type A 1 จุด Type C 1 จุด พวงมาลัยสไตล์เดิมของ MG เขานะครับฝั่งขวาก็จะเป็นการปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะฮะก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ซูเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ 100%ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า 100%กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช้าเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับ New MG VS HEV นะครับตัวท็อป 919,000 บาทที่เขามาพร้อมขุมพลังไฮบริด 177 แรงม้า 200 นิวตันคันนี้กันเลยครับว่า0ถึง100เป็นไงนะครับไปครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมอยู่บน New MG VS HEV นะครับ ตัว X ตัวท็อปสุดเนาะ 919,000 บาทนะครับ ก็อย่างที่บอกเข้าไปว่านะฮะว่าเขามาพร้อมขุมพลังไฮบริดครั้งแรกของ MG นะครับ เครื่องเบนซิน 1.5 กับมอเตอร์ไฟฟ้า 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 200 นิวตันเมตรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะฮะจะไปลอง0ถึง100นะครับ ไปลองเรื่องอัตราเร่ง ไปลองเรื่องระบบการทำงานต่างๆ ไปดูซิว่าช่วงล่างอะไรต่างๆ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเรามีคำตอบให้แน่นอน บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ลองกันแบบจัดเต็มในสนามแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่มีใครเลย นะครับเขามีแค่เราเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลอง0 ถึง100เขาจัด station มาให้นะครับ จะมีหักหลบ จะมีเรื่องลอง handling ยาวๆ ความเร็วยาวๆก็ดูซิว่ามันเป็นอย่างไรและน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ก็เรื่องของการ setting รถคันนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson strut ด้านหลังเนี่ยเป็น torsion beam ตามสไตล์ แต่ภายในเนี่ยเห็นป่ะ มันหรูมากๆเลยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยมันเต็มไปหมดเลย 12.3 นิ้ว 12.3 นิ้ว 2 จอต่อกัน wireless charge ซึ่งมันดีมากๆเนี่ย มันไม่หลุด เดี๋ยวตลอดคลิปผมจะเอามือถือผมไว้ตรงเนี้ยดูซิว่ามันจะกระเด็นไหมนะครับตำแหน่งเกียร์ต่างๆยกขึ้นมาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็position การนั่งต่างๆ ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปลองจับ0ถึง100กันซิว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าเขาเคลมมานะบอกว่าเจ้า MG VS คันเนี้ยอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยอยู่ประมาณ 8 ประมาณ 9 วิ ผมเลยแบบ เฮ้ย 8 9 วิจริงเหรอ เพราะว่านิสสันคิกเนี่ยนะครับเขาทำมาได้ดีมากใช่ไหมนิสสันคิกเนี่ยเขาประมาณ 9เขาประมาณ8 ปลายๆเหมือนกัน เขาบอกว่าคันเนี่ยมันขี่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองดูกันนี่ bye นี่นะครับ วันนี้เราจะได้ลองใน station ตรงนี้เลย เพราะว่าทาง MG เขาจัดมาให้เราเนี่ยได้ลองขับกันแบบเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราเร่งในการ take ตัวออกนะครับ เรื่องของ handling ต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูก่อนรอบหนึ่งแล้วกันเนี่ยดูนะ ผมจะลองพาไปดูสนามก่อนเนี่ยเขาจัดไว้ให้ เนี่ยเขาจะมีทั้ง ทางที่เราขับไปนะครับ เป็นตรงนี้ stop ไปแล้วก็จะได้ลอง take ตัวออกไปลองเข้าโค้งตรงนี้ดู ตรงนี้ก็จะน่าเฉลี่ยได้ประมาณ 60-80 โดยประมาณ เนี่ยไปอย่างเงี้ยเราไปลอง handling กัน จริงๆ MG เนี่ย ผมเชื่อมั่นช่วงล่างในหลาย ๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาโดดเด่นจริง MG เป็นรถที่ช่วงล่างเนี่ยใช้ได้เนี่ยเห็นป่ะ handling ต่าง ๆ ก็ดู เนี่ยเข้าโค้งดูซิใส่ไป เนี่ยปิดสนามให้เราได้ลองกันเลยนะครับ เนี่ยคุณดู handling ความเร็วประมาณ 60 กว่า เนี่ย เบรกนิดนึงสายไปเข้าโค้งตรงนี้ปทุมธานีสปีดเวย์ นะครับเราลองเร็วมากๆไม่ได้นะ แต่เราก็ลองในขีดจำกัดของเขาเนี่ย ก็ดูดิ ใส่ไป เข้าโค้งตรงนี้ไปเบรกนิดนึงใส่ไป หักไป คันนี้จะโดดเด่นมากเวลาความเร็วเขาลอยตัวแล้วเราใช้คันเร่งเนี่ย take ตัวต่อไปเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยคุณดูดิ เนี่ย handling ต่างๆ ใช้ได้เลย เนี่ยตรงนี้ความเร็วประมาณ80อันนี้เราพาดูสนามเฉยๆนะเดี๋ยวเราจะลองจัดเต็มอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เนี่ยคุณดูดิตรงนี้ความเร็วประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาบอกไปนะซึ่งเราเนี่ยออกตัวไปเลยเดี๋ยวเราไป สลาลอมตรงนี้นะจะลองเรื่องช่วงล่างจะลองเรื่องการเขาเรียกว่าเข้าโค้งต่างๆดูซิว่าเป็นอย่างไรเนี่ยออกตัวไป ดูนะ เนี่ยคุณดูดิ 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 เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยลองให้ดูเฉยๆ นะครับและเดี๋ยวเราจะไปลอง0 ถึง 100กันดูซิว่าเป็นอย่างไร ปทุมธานีสปีดเวย์ใครที่เป็นสายขับรถรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ที่แห่งนี้นะฮะโดดเด่นมาก เรื่องของ การเอารถมา drift การเอามาจัด meeting car club อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราไปลอง0 ถึง 100ก็ดูซิว่าเจ้า MG VS HEV คันนี้นะครับ 1.5 ไฮบริด 177 ม้า 200 นิวตันเป็นยังไงผมจะกดตรงนี้เลยนะไปดูซิว่าได้เท่าไหร่ 5 4 3 2 1เต็มร้อยไป ช่วงออกตัวจะช้านิดนึงแต่พอหลัง 30 เนี่ยพรวดเลย 9.36 ไม่แย่นะ ที่ผมบอกไปอ่ะ นะครับคลิกได้ประมาณ8ไปปลายถึง9ตรงนี้เขาให้ stop ให้เบรก นะครับและอย่าลืมว่านี่เราใช้โหมด comfort มันมีโหมดสปอร์ตด้วยนะเราจำกันไว้นะโหมด comfort ผมได้ 9.36 เดี๋ยวดูโหมดสปอร์ตดีว่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่าป้ายต่อ นี่ ไป หักตรงนี้ไป ใส่ไป ใส่ไป นี่คุณดูตรงเนี้ย ประมาณ80ใส่เข้าไป เฮ้ยเร่งดีอยู่นะ เบรกนิดนึงปล่อยไหลไปเข้าโค้ง คุณผู้ชมคือ ถ้าเกิดคุณเข้าใจกันดีอะนะครับ MG ZS ตัวเก่าเนี่ยนะครับคุณจะรู้เลยว่าอัตราเร่งเนี่ยมันจะแบบมาไม่เร็วมาก นะครับครั้งนี้ VS เขาก็คือตัว ZS ที่เอาตัวขุมพลังไฮบริดเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งมันก็จะโดดเด่นเรื่องอัตราเร่งที่มันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยใช่ไหมเนี่ยออกตรงออกตัวคุณดูดิ เนี่ย ตรงนี้ใส่ไปสักความเร็วประมาณ50นะฮะ ดูเรื่องช่วงล่าง เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยคุณดูดิ โอ้โหดู ใช้ได้นะ คือใน segment เนี่ย เป็นช่วงล่างที่ใช้ได้เลยนะครับไม่แย่เลยไม่แย่เลย ทีนี้0ถึง100ในโหมดสปอร์ตกันต่อซิว่าเท่าไหร่กดโหมด Eco Sport และเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ 9.3 ใช่ไหม 9.36 ใช่ไหมลอง New MG VS HEV นะครับในโหมดสปอร์ตกันดูซิว่า0ถึง100 เท่าไหร่ 5 4 3 2 1โอ้มาเร็วนะมาเร็วนะมาเร็วกว่าเดิมอีก70 80 90 100 7.92 คุณพระ ไปต่อเลย เฮ้ยเร็วนะ ได้เหรอ 7.92 เลยเหรอ ได้เหรอ เนี่ยพอเป็นโหมดสปอร์ตคุณดูดิ ความเร็วประมาณ80ใส่ไป เบรกนิดนึง โอ้โหเนี่ย โอ้เป็นโหมดสปอร์ตเอาเรื่องว่ะ ปล่อยเลยหน่อยอ่ะใส่เข้าไปใส่โค้งเข้าไป คุณดูดิ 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 โห เบรกนิดนึง นะฮะ สนุกเลยนะกลายเป็นรถที่ สนุกเลยคือถ้าเกิดคุณใช้ ZS อยู่นะฮะบอกไว้เลยว่าตัวถังเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะฮะแต่ภายในหรูขึ้นแล้วก็ได้ขุมพลังไฮบริดที่มันแรงขึ้นเยอะเลย เนี่ยคุณดูดิ คุณดูดิ เบรกนิดนึงใส่ต่อ เดี๋ยวผมขอลองอีกทีแล้วกัน เมื่อกี้ได้ 7.92 เหรอทำไมเร็วขนาดนั้น นะถือว่าเร็วมากนะ ลองโหมดสปอร์ตอีกทีนึงดิ All New MG VS HEV ในโหมดสปอร์ตครั้งที่ 2 นะ ครั้งแรก 7.92 วิ 5 4 3 2 1 40 50 60 70 80 90 100 9.01 เมื่อกี้เร็วผิดปกติ นะครับเนี่ยคุณดูดิ เข้าโค้งไป ใส่ไปหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ โยนโค้งไปหน่อย 3 รอบแล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอ ก็สรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะ All New MG VS HEV นะครับ ตัวนี้ได้ลองในสนามจัดเต็มเราไม่ได้ลองในถนนนะเพราะว่าในถนนอาจจะได้ลองจัดเต็มไม่เท่านี้นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่อง 1.5 ไฮบริดครั้งแรกของ MG นะครับ 177 ม้า 200 นิวตัน นี่ก็อย่างแรกเลย0ถึง100 เฉลี่ยเนาะ 9 วิบ้าง 7 วิ 7.9 วิบ้างผมก็เฉลี่ยประมาณ 8 วิแล้วกัน เฉลี่ยโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าเร็วใน segment นี้ก็ผมว่าขี่คลิกเลย อัตราเร่งนะ ถือว่าไร้ข้อกังขาเลย สมัยก่อนเนี่ยใน segment เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross Jolion HRV Kicks นะครับ Kicks เนี่ยคือโดดเด่นที่สุด Kicks เนี่ยอัตราเร่งแบบ สุดที่สุด ตอนนี้ผมว่าคันเนี่ย มาเป็นคู่แข่งคลิกได้สบายๆเลยนะครับในส่วน handling พวงมาลัยเขาปรับได้ 3 step แต่ผมมองว่า มันยังมีระยะฟรีเยอะไป ระยะฟรียังเยอะไปสำหรับผมนะพวงมาลัยนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็หนักตามสไตล์เนาะแล้วก็ช่วงล่างอันนี้ดีนะ แล้วก็ที่นั่งมากับพี่เต้ย ความเร็วประมาณ 140-150 ผมยังรู้สึกว่าเก็บเสียงยังทำได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ระบบต่างๆให้มาเต็มนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงๆ อัตราบริโภคน้ำมันเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาไปลองจัดเต็มให้อีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้าเกิดได้ยืมมาจะเอาไปลองใช้งานจริงดูซิว่าเป็นอย่างไรแต่เบื้องต้นแรง กับราคา 919,000 บาทนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบต่างๆดีมากนะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวถอยรถก่อนโชว์เรื่อง กล้องนะฮะ กล้องหลังดูซิ นี่ ดูกล้องหลังดูซิ เนี่ยคุณดูถอยจอดสบายๆเลย นี่ นะครับ อ้าว นี่ <laughs> เป็นไงพี่เต้ย
นั่งตัดงาน
<laughs>
งานไม่ว่างเว้น
รอดู Auto Life Thailand ด้วยเมื่อกี้ขับมาแล้วนะครับ อันนี้Cokey P POV ให้ชมในสนามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพี่พีด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ